อันนี้เป็นอะไรชิ้นส่วนใหม่ที่สั่งเข้ามานะครับ มาดูบาดแผลตัวเดิม ตรงนี้นะรอยแตกนะครับ รอยแตกของท่อนี้ทำให้ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะฮะเพราะอากาศไหลเข้าไปเยอะนะฮะ ทำให้รถวิ่งไม่ออกด้วยนะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะ วันนี้วันที่ 4 เดือน 5 ปี 64 นะครับ มีงานมาคือเป็น Mazda Pro นะฮะ BT 50 นะ BT 50 Pro นะคันนี้มาด้วยอาการ ไฟรูป เฟืองนะ มีไฟรูปเฟืองโชว์บนหน้าปัดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไฟตัวนี้ โชว์ได้ยังไง และแก้ไขอาการไปพอ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์กุญแจออนก่อนนะครับ ไฟรูปเฟือง ยังไม่เจอเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ปึ้ง ไฟรูปเฟือง เวลาวิ่งใช้ความเร็วนะคันนี้จะโชว์ขึ้นมาลูกค้าแจ้งนะครับ แต่ว่ามีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะ ตอนนี้เราดูหน้างานอยู่มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงก็ต้องมีเครื่องมือสแกนนะสแกนเนอร์จับเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือสแกนนะครับ ทีนี้เราจะใช้เครื่องมือสแกนเข้าไปนะมาดูนะว่าปลั๊กบริการอยู่ตรงไหนนะสำหรับ Mazda BT 50 Pro นะให้เปิดเก๊ะเก็บของตรงนี้ ลงมานะ งัดนิดนึงนะครับ จะเจอปลั๊ก บริการอยู่ตรงนี้นะ ก็จะใช้ เครื่องสแกนเสียบเข้าไปนะครับ ทีนี้เราเสียบ เครื่องมือสแกนเข้าไปในรถยนต์แล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะทำการสแกนหานะ ภาพมันก็จะสะท้อนแสงนิดนึง โอเคหาตำแหน่งได้แล้วนะฮะ เราจะไปสแกนดูกันนะครับว่า สาเหตุของคันนี้มาเป็นที่อะไรนะครับ พอมีไฟรูปเฟืองหรือว่ารูปเครื่องยนต์โชว์นะฮะ คันนี้ จะวิ่งอืดวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ วิ่งอืดวิ่งไม่ออกสาเหตุเป็นที่อะไร ใจเย็นๆครับเดี๋ยวเราพาไปชมไปดูกันครับ ออโต้เลย สวิตช์ on สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะตอนนี้ ดูใกล้ๆ ปึ้ม เนี่ยเราจะบอกเลย เลขวินนะ เป็นเรนเจอร์หรือมาสด้านะ เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ ดีเซล ไปนะครับ Help report เลย มี ABS ขึ้นมา1นะครับ ตึงไปเรื่อยๆใจย่มย่มใจย่มล่มใจล่มล่มนะ ใจร่มร่ม ใจเย็นเย็น เดี๋ยวเขาสแกนหาเองนะ โชว์เนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับ นี่ไงมาแล้วนะ PCM Power Chain Control Module นะครับ 5 โค้ดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ P0671 นะ P0672 นี่เรียงเลย 73 74 นะฮะ
ประเทศไทยแห้ง
เนี่ยมาดูต่อนะครับ เดี๋ยวเรา ปึ้ม ดูเป็นภาษาไทยแปลไปเลยนะครับ การไหลของอากาศจำนวนมากหรือปริมาตร ช่วงวงจรนะฮะ ประสิทธิภาพคือการไหลสูงเกินไปนะครับ โอเค น่าจะเกี่ยวกับ อากาศนะครับผม ทีนี้เราเจอแล้วนะว่า เกี่ยวกับ อากาศนะท่ออากาศท่อต่างๆนะเราจะไปไล่ดูว่าคันนี้เป็นที่อะไรนะครับ เบื้องต้นเลยนะท่ออากาศเลยเราจะดูแค่ท่ออินเตอร์ก่อนนะว่ามีปัญหาหรือไม่นะเพราะว่าขัดรุ่นเนี้ย ขึ้นชื่อแล้วว่าท่ออินเตอร์ชอบแตกนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะไปทำการซ่อม นะครับ ตรวจเช็ค นะ บอกก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์นะครับ แต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆนะเราต้องทำการเคลียร์โค้ดทุกครั้งหลังการให้บริการนะครับ เราออกมาตรวจสอบด้านหน้ารถนะฮะเบื้องต้นเราจะเช็คท่ออินเตอร์ตรงนี้นะครับ ไล่มาฮะ มีจุดแตก ซึมตรงไหนไหมนะฮะ มองภาพรวม ก็ไม่มีนะครับ แต่ให้สังเกตนะง่ายๆเลย จะมีคราบน้ำมันสังเกตไหมครับตรงนี้ จะมีคราบน้ำมัน นี่ แตกด้านหลัง เนี่ย เราเอามือลูบดูจะมีรอย แตก ตรงนี้เลยอยู่ด้านหลังนะครับ ทีนี้ถอดออกมาดูกันนะ เราเจอแล้วสาเหตุที่ไฟโชว์บนหน้าปัดนะคืออากาศเข้าไปเยอะเกินนะครับ แล้วก็วิ่งอืดวิ่งไม่ออกด้วยคันนี้นะฮะ อันนี้เป็นอะไรชิ้นส่วนใหม่ที่สั่งเข้ามานะครับ มาดูบาดแผลตัวเดิม ตรงนี้นะรอยแตกนะครับ รอยแตกของท่อนี้ทำให้ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะฮะเพราะอากาศไหลเข้าไปเยอะนะฮะ ทำให้รถวิ่งไม่ออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปนะ และทำการเคลียร์โค้ดนะครับ สำหรับการขันต้องขันให้แน่นเลยนะฮะเพราะว่าท่อนี้ รั่วไม่ได้เลยนะถ้ามีรั่วซึมนี่วิ่งไม่ออกเลยนะ ต้องขันให้แน่นทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์โค้ดด้านในกันนะครับ เคลียร์โค้ดลบโค้ดทดสอบวิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์เลย ว้าว ไฟรูปเครื่องยนต์ยังโชว์อยู่นะครับ ไม่ดับนะฮะ ไม่ดับเราก็ต้องมาเคลียร์โค้ดนะครับ เข้าไปหน้าเดิมเราเลยนะ Mazda นะครับ โอเค จะช้านิดนึงนะฮะ ใจร่มๆใจเย็นๆนะครับ มาแล้วนะครับ 100% ปรึ้ม เห็นไหมครับ ซ่อมเสร็จ แต่ กล่องยังจำอยู่นะว่าโค้ดอะไรขึ้นมานะขึ้นโค้ดเดิมหมดเลยนะ ทีนี้เราก็เคลียร์ซะเลย เคลียร์โค้ดซะเลย เราซ่อมเสร็จแล้วนะ ไฟ ABS ที่โชว์ก็ไม่มีนะ PCM PCM ไม่มีนะครับ no code นะครับ เราเคลียร์เสร็จดูบนหน้าปัดนะเราไปดูบนหน้าปัดกัน ป้าบ บนหน้าปัด ไม่มีแล้วนะ นี่เราดับเครื่องนะครับ ดับเครื่อง เหยียบคลัตช์ เปิดสวิตช์ สตาร์ทดูนะ ไฟรูปเครื่องยนต์ดับลงไปแล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะวิ่งทดสอบนะครับ ดูว่าคันนี้จะวิ่งอืดแบบเดิมไหมแล้วก็มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมาไหมนะฮะ ครับผมเสร็จแล้วนะกับงานซ่อม บำรุงรักษา ใน Mazda BT 50 Pro คันนี้นะเราทำการเปลี่ยนท่ออินเตอร์1เส้นนะฮะแล้วก็ทำการเคลียร์โค้ดนะครับ รถยนต์ วิ่งปูดปาดได้เหมือนเดิมนะฮะใครที่ชอบคลิปที่เราทำมานะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.